แกงหน่อไม้ครับใส่ปลาหมึกแห้งครับโค้งปลา หน่อไม้สดเด้อพี่น้องครับปลาหมึกแห้งตัวใหญ่ตัวงามครับ หมึกแห้งไข่เป็นเด้พี่น้องครับเป็นธรรมดาครับมาแซ่บ
ไข่กับไข่มดแดงนี่
แซ่บเหมือนกันครับไข่มดแดงครับพี่น้อง เหี้ย
ไปแย่เอาเองดิสดๆ
โรยเลยครับบื้อขาวจากผากฟัน แกงหน่อไม้เกือกหิมะครับพี่น้องอื้อหือ
ไข่เนียนๆเลย กวดลง ผักปันยัง
อ้าวขาวจากภาคครับ
เจ้ากินได้ซ้ำนี่สิละเอา
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันหอดสู้คุณสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมาเนี่ยเบ้ยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยครับอาหารเน้นๆครับอีสานล้วนๆครับพี่น้องมาเนี่ยแกงหน่อไม้ครับใส่ปลาหมึกไข่เด้อพี่น้องแต่ว่ามันเป็นปลาหมึกแห้งครับพี่น้องโรยด้วยครับไข่มดแดงครับไข่ใหญ่เบ้อ
ปลาหมึกไข่
ปลาหมึกไข่แต่เป็นเป็นปลาหมึกแห้งพี่น้องมันแห้งไหมแต่ว่ามันไข่ครับ
เฮ้ย อันเดียวกันมั้ย คือเสื้อเว่าให้สับสนงุนไว้ง่วงง่วยอีหยังกระดอกเดีย
เอาปลาหมึกแห้งไข่ครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้แกงหน่อไม้สดๆครับ
เอ้า
ไปเล่นวัด มาเด้อพี่น้องครับบ่ได้กินข้าวกินน้ำครับหาปลาข้าวปลาปลากินน้ำกันครับ
หมดแดงไทยรวยๆ
เออนี่ร้านเจ้าของสดกินไปน้ำกัดซีสดไปน้ำ
พี่น้องอยู่กก
กบม่วง
ม่วงเฮาก็ คักเด้
ม่วงกำลังสุกครับพี่น้อง
อู้มันก็ได้
กินกับข้าวมันคักปัญญาเดือม่วงเจ้าชู้ครับหรือว่าม่วงกะล่อนครับพี่น้องโอ้น้ำถือข้าวเบียร์ โอ้ยพุงตำเห็นอันถือกินปลาหมึกครับพี่น้องมาเล่น
มือกันกับมือ
หอนๆนะพี่น้อง อือหือ โอ้ ชอบ ใส่กุนตัวมันน้ำอีก จางพี่น้อง ปาดนอนหนึ่งมันสิตัดฟานซีมันจิ ยาวครับ อืม
หืมชอบ
ใส่ผักคาพร้อมพี่น้อง เน้นๆครับ อือหือ
ข้าวมันแดงก็กรุบกรุบ
นั่น ฮ้อนแดดพี่น้องแดดแต่เช้า
อ๋อข่อยลืมใส่ผักกะแยง เพราะข่อยว่าข่อยลืมหยัง
เป็นยังมีผักขาอยู่ อือหือ ง่วยดีพี่น้อง วันนี้บ่มีผักเลยกะว่ามากินหน่อไม้เน้นๆแล้วพี่น้อง อื้อหือ
หึ หน่อไม้ก็แม่นผักหลายปุ้ย เพิ่นมักฝากตอนใหญ่ๆจ้ะ
ไงโพด เนี่ยเจ้าผาดสอนเลเฟียดอยู่พี่น้องเลย
ยิ้วเข้าปากเลย
เอ้ย
อ่ำ ตัวนี้ตัวหลักคือเรียจังหน่อยหน่อยปุ้ยเนาะ
ไข่มดแดงยำแตกปุ๊ปุ๊อยู่ อื้อหือ
โอ้ย
จะกินปลาหมึก โอ้ตอนมา <coughs> แน่นอนเลย น้ำก็นัว ผ่าขยายซ้ำงูเหลี่ยมนะพี่น้องขยายน้ำตอนหน่อใหม่ อื้อหือ <coughs>
<coughs>
อื้อหือ อ้อลมบ่อยๆแบบ
แซ่บไข่มดแดง <laughs> แซ่บคักปะ มาได้จับไปหมดแกงหน่อไม้ ใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่ไข่มดแดง
แม่มันแหลมอ่อนถาดอยู่
ปลาหมึกกินนี้ก็ กินโดนค่ะ
มันสอนยาก
ที่แย่หูดัง ยังหุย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 
ความสะใจของรสชาติ <coughs> โอ้ โหข้อจัดๆเลยพี่น้องเลย หน่อไม้หน่อไม้ แค่บาทนะตอง
โอ้ไข่มดแดงอยู่พี่ก็มี
อืมครับ
ลงไปดี
ถือว่าแซ่บครับพี่น้อง โอ้หอมฟ้าจ๋าๆเลยครับหอมไปตูพร้อม เอาเจ้าในก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับเอาอย่าง บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเป็นกำลังใจครับป้าพี่ป้าน้องครับ
มันร้อน
กินข้าวยังไม่น้ำขึ้นครับเราจะมีครับไปก่อนชิมหนามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
อืม
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง